ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลามาแล้วโอกาสมาแล้วโอกาสที่จะเป็นเจ้าของกิจการใน PTT Station สนใจเช่าพื้นที่ค้าปลีกในสถานีบริการ PTT Station ในจังหวัดสงขลาอย่าพลาดเลือกทำเลที่ใช่แล้วติดต่อไปได้เลยทั้ง 5 สาขา PTT Station บริษัท ระโนด เอ็นจีวี จำกัด PTT Station สาขาเทพา PTT Station สาขานาหม่อม PTT Station สาขาสนามบินหาดใหญ่ PTT Station หจก.ฮุยบริการปาดังเบซา ดู location ทั้ง 5 สาขาในแคปชั่นข่าวได้เลย ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับไปดูฉลามบกของตำรวจทางหลวงสถานีตำรวจทางหลวง
ส่งสัญญาณแสดงตัวให้เขาจอดนะครับส่งสัญญาณแสดงตัวให้เขาจอด
5 กองกำกับการ 7 กองบังคับการตำรวจทางหลวงร่วมกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลาขับรถไล่ล่าติดตามคาราวานรถกระบะขนแรงงานเถื่อน 3 คันในพื้นที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาสุดท้ายก็จนมุมเพราะว่าขับหนีเข้าไปในซอยตันไปดูฉากไล่ล่ากันก่อนแล้วค่อยมาว่ากันมันจริงๆครับ
ส่งสัญญาณแสดงตัวให้เขาจอดนะครับส่งสัญญาณแสดงตัวให้เขาจอด
พี่เปิดขึ้นไปเลยผมอยู่ข้างหลังไงพี่เปิดขึ้นไปเลย
เปิดขึ้นไปเลยครับเปิดขึ้นไปเลย
พี่เปิดขึ้นไปเลยผมบล็อกข้างหลังให้ พี่เปิดขึ้นไปเลยเดี๋ยวผมบล็อกข้างหลังให้ เปิดขึ้นไปเลยพี่
โอเค
ครับพี่ครับ
ครับฟังอยู่ครับพี่แจ๊คฟังอยู่
พี่แซงขึ้นไปเปิดเลยผมอยู่ตามหลังอยู่ ประคองไปประคองไปถ้ามีโอกาสก็บล็อกหน้าเลย
ประคองครับอย่าประมาท
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อสักช่วง2 ทุ่มเมื่อคืนนี้ตำรวจทางหลวงและก็ตม.สงขลาได้ติดตามรถกระบะ3คันบนถนนเส้นทางระหว่างอำเภอจะนะกับอำเภอเทพาซึ่งเป็นรถขนแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาเป็นรถนำทาง1คันและก็รถขน2คันครับ แต่ว่ารถกระบะทั้ง3คันต้องเลี้ยวหลบหนีเข้าไปในเส้นทางเข้าหมู่บ้านหมู่7ตำบลสะกอมอำเภอจะนะแต่ปรากฏว่าไม่รู้จักทางก็เลยขับเข้าไปในซอยตันเรียบร้อยเลยครับไปหน้าไม่ได้ถอยหลังไม่ได้หนีก็ไม่ได้จับได้ทั้ง3คันมีคนไทยเป็นคนขับ4คนนะครับและก็แรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา20คนขนมาคันละ10คนครับมีเด็กอายุ2ขวบ4ขวบ6ขวบ7ขวบแล้วก็9ขวบรวมอยู่ด้วยครับที่เหลือก็เป็นผู้ใหญ่มากันเป็นครอบครัวเลยน่าจะมากันหมดบ้านแล้วครับโดยรถกระบะทั้ง3คันไปรับมาจากปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาไปส่งที่ตำบลสุไหงโกลกอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะครับรถนำทางได้ค่าจ้าง 2,000 ครับส่วนรถขนได้ค่าหัวหัวละ800ในขณะที่ชาวเมียนมากลุ่มนี้ต้องจ่ายค่านายหน้าคนละ 300,000 จาดมั่ง1,300,000 จาดมั่งครับคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 49,000 บาทและก็ 600,000 บาทครับคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 49,000 บาทและก็ 600,000 บาทครับจ่ายตามระยะทางและก็ต้องจ่ายให้ครบก่อนเดินทางมาจากย่างกุ้งมาจากมันทะเลและก็เมาะลำไยครับเดินทางมากันมา15วันแล้วแต่ก็มาได้แค่นี้แหละครับแค่จะนะและถูกตำรวจทางหลวงและก็ตม.แท็กทีมไล่ล่าติดตามจับกุมได้เจอกับรถฉลามบกของตำรวจทางหลวงนี่รอดยากครับ